สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ จะพาไปเจาะโมเดลธุรกิจของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนค่ะ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานเพื่อการส่งออกนะคะ แต่บริษัทกำลังปรับโมเดลธุรกิจไปสู่ บี ทู ซี ก็คือการผลิตอาหารพร้อมทาน ซึ่งมี margin ที่สูง และก็จะเพิ่มอัตรากำลังการผลิตให้กับบริษัทในอนาคตซึ่งบริษัทบอกว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะคะ การเติบโตทั้งยอดขายและกำไรนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
วันนี้เรากำลังเริ่มเข้าไปสู่จากสินค้าธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มไปเป็นในเรื่องของสินค้าทางด้านหมวดอาหาร อาหารพร้อมทาน อาหารที่จะส่งให้กับผู้ซื้อได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ก็ Ready to Eat เราได้ ลงทุนโรงงาน mini mini factory อีกสองโรงงานปลายเดือนนี้นะฮะจะแล้วเสร็จเริ่มเปิดผลิตได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ยอดของ อาหารพร้อมทานหรือ Ready to Eat นะก้าวกระโดดขึ้น
เพราะชีวิตจริงยังมีนักลงทุนอีกหลายสายสายสายข่าวลือเชื่อการลงทุนผ่านโซเชียลต้นสายเยอะ search ทุกเว็บโหลดทุกแอป ถ้าไม่ work งั้นลองสายนี้
สายสมาร์ท
พอสสาย SET Smart วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของบริษัทคัดกรองหุ้นที่ใช่ สะดวกครบง่ายในเว็บเดียว นอกจากนี้ยังสามารถคัดกรองหุ้นเด่น ดูราคาหุ้นแบบละเอียด วิเคราะห์งบการเงิน ลงทุนให้ smart กว่าด้วย SET Smart
เดิมจริงๆเลยเนี่ยเรามาจาก commodity หรือสินค้าเกษตรพื้นฐาน แล้วเราก็จากนั้นเราก็เคลื่อนย้ายมาจาก commodity พื้นฐานเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรมมาเป็น industry นะขณะนี้ เมื่อสองสามปีก่อนเราก็ถือว่าเราบูมขึ้นมาเลยจากเกษตรอุตสาหกรรม พื้นฐานมาสู่อุตสาหกรรมเกษตร แล้วก็ทำส่งออกไปด้วย วันนี้เรากำลังเริ่มเข้าไปสู่จากสินค้าธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มไปเป็นในเรื่องของสินค้าทางด้านหมวดอาหาร หมวดอาหารพอจากหมวดอาหารแล้วเนี่ยเราเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเราเนี่ย มากกว่าที่ว่าจะขายเป็นตู้ๆตันๆนะฮะ ปริมาณน้ำหนักเยอะๆจะเริ่มกลายเป็น retail จะเริ่มกลายเป็นว่าพร้อมใช้พร้อมทาน แล้วก็เอาเป็นส่วนประกอบหรือส่วนผสมของทางด้านอาหารระดับหนึ่ง ฉะนั้นธุรกิจเราเริ่มเคลื่อนตัวไปสู่ความพร้อมทานแล้วก็มีการพัฒนาการในด้านงาน อาร์ แอนด์ ดี กับเรื่อง innovation ของ product เพิ่มมากขึ้นทั้งในเรื่องของตัวสินค้าเองเรื่อง packaging เรื่องออกแบบดีไซน์แล้วก็ตัวสินค้าที่ส่งไปเนี่ยลูกค้าก็เริ่มหลากหลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในก่อนหน้านั้นเราค่อนไปทางส่วนใหญ่เนี่ยส่งออกเลย ห้าสิบเจ็ดสิบ ประเทศเราทำส่งออกหมด พอเรามาเห็นว่าเรื่องค่าเงินของประเทศเราเรื่อง ยู เอส กับบาทเนี่ยมีความไม่แน่นอน สูงมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเอาส่วนการค้าของเราเนี่ยให้มีส่วนผสมทางด้านโดเมสติกหรือในประเทศเพิ่มมามากขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยเราเป็นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในภายในประเทศ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในประเทศต้องการอะไรเนี่ยเราเริ่มพัฒนาไปจะมองเห็นว่าถ้าเราอยู่ในประเทศเนี่ยการขนส่งหรือโลจิสติกมันมันใกล้กว่าไปต่างประเทศเนี่ยเราก็เลยว่ากลายเป็นพัฒนาสินค้าที่เป็นอาหารเกษตรพื้นฐานของเราเนี่ยไปเป็นอาหารเพื่อพร้อมทานแล้วก็เป็นอาหารเรื่องสุขภาพแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้ทุกวันตลอดเวลาในส่วนนี้คือเป็นความสะดวกที่เราเปลี่ยนแปลงไปครับก่อนหน้านั้นเลยนะครับเราทำส่งออกเนี่ยเป็นกระป๋องใหญ่ๆเลยนะครับกระป๋องตั้งสามกิโลเนี่ยหรือถ้ามันเป็นไอ้ frozen แช่แข็งเนี่ยกล่องนึงนี่ก็เป็นสิบโลยี่สิบโลตอนนี้เราเริ่มขยับขึ้นมาเป็นเพาอีกใส่ถุงน้อยๆเล็กๆนะฮะ จากเดิมเนี่ยเป็นห้าโลสิบโลที่ว่าเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งถุงหนึ่งฝักหนึ่งชิ้นเลยกลายเป็นสองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัม ในส่วนนี้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของ packaging ผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไปก็คือกลายเป็นว่าเป็นครัวเรือนสามารถซื้อในร้านสะดวกซื้อซื้อในห้างสรรพสินค้าได้ในประเทศเรานะครับจากเดิมที่ว่าจะซื้อทีนึงต้องซื้อเป็นลังๆเลยเลยไปกว่านั้นอีกตอนนี้คือซื้อมาปุ๊บอุ่นร้อนนะฮะ สามารถทานได้เลยไม่ต้องไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็ต้องการเมื่อไหร่ก็เข้าไปซื้อได้เลยก็คือร้าน convenience store นะฮะนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจากการที่เดิมธุรกิจเกษตรที่มีความไม่แน่นอนณวันนี้ซันสวีทได้เปลี่ยน ขึ้นไปเป็นอาหารพร้อมทานอาหารที่จะส่งให้กับผู้ซื้อได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับในเดิมเนี่ยเรามี เก้าสิบ สิบนะฮะคือเก้าสิบส่งออกแล้วก็เป็น commodity ใหญ่ๆวันนี้ของเราคิดว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณ แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็โดดขึ้นมาจาก สิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราตั้งใจว่าให้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยากจะให้อาหารพร้อมทานไม่ว่าในประเทศ domestic หรือส่งออกที่พร้อมทานให้ขยับขึ้นมาจาก สิบ กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะแต่สัดส่วนปริมาณอย่างนี้เยอะมากสำหรับเราเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของโครงสร้างเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ความหมายว่าปริมาณ amount รวมเนี่ยตัวปริมาณรวมจะลดลงไม่ครับยังคงเดิมแล้วก็ยังสูงขึ้นเช่นเดิมเช่นเดียวกันเพราะว่าเรามีการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยอดขายและรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับสิ่งที่เราทำเป็น ready to eat ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยเราได้มูลค่าที่สูงกว่าในการขายเป็นก้อนใหญ่ๆ อันนี้อันแรกแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยตัวชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรืออาหารพร้อมทานเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของการผลิต นะครับเชลฟ์ไลฟ์หรืออายุเนี่ยมันสั้นของมันจะสด คุณภาพมันจะดีคุณค่าทางด้านอาหารเนี่ยสูง ในส่วนนี้เป็นส่วนของการพัฒนาทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี และ Innovation ที่เกิดขึ้น ทำให้มูลค่าเราสูงขึ้นจากเดิมที่เคยขายเป็นแบบ เป็นตันๆเป็นตู้ๆเป็นถังใหญ่ๆตอนนี้ก็กลายเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เอาวัตถุดิบเดิมนะฮะมาพัฒนาขึ้นมูลค่าสูงขึ้น ซึ่ง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เนี่ยที่เราขายเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างมากครับก็ Ready to Eat เราได้ ลงทุนโรงงาน mini mini factory อีกสองโรงงาน ในสถานที่เดียวกันเนี่ยแล้วก็แยกการผลิตมาเป็นสัดส่วนโดยเฉพาะเลยเนี่ยได้เพิ่มขึ้นอีกสองโรงงานซึ่งปลายเดือนนี้นะฮะจะแล้วเสร็จเริ่มเปิดผลิตได้นะครับซึ่งจะทำให้ยอดของ อาหารพร้อมทานหรือ Ready to Eat นะก้าวกระโดดขึ้นเพราะว่าได้มีโรงงานใหม่ มี mini factory สำหรับผลิตสินค้าพร้อมทานโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะครับอีกสองโรงงานเพิ่มขึ้นมาครับปีนี้เรื่องอาหารพร้อมทาน ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้าน เกินสองร้อยล้านแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ไตรมาสที่หนึ่งมันออกไปแล้วครับครับผมหน่วยเนี่ย อาจจะต้องจำที่จำผมนิดหนึ่งว่า ตอนที่โรงงานสองโรงงานนี้ยังไม่ได้เปิด แล้วก็ยังไม่ได้สร้างเนี่ยเราทำได้ต่อวันเนี่ย สามหมื่น ชิ้นถึง สี่หมื่น ชิ้นต่อวันนะฮะ ถ้าเปิดนะฮะถ้าเปิดในเดือนนี้ในปลายเดือนนี้จะไปแตะที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ชิ้นต่อวันครับแสดงว่าเพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ชิ้นต่อวันเพิ่มขึ้น จำนวนของการเติบโตเนี่ยต่อวันเนี่ยนะครับจากเดิม สามหมื่น ชิ้นถึง สี่หมื่น ชิ้น ไปแตะที่ ห้าหมื่น ชิ้นณขณะนี้แตะแล้ว โรงงานใหม่ถ้าเปิดเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าจาก ห้าหมื่น ไปสู่ เจ็ดหมื่น เนี่ยแน่นอน ในปีนี้และปีหน้าครับ ใน ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น แตะปีนี้แล้วเนี่ยปีหน้าผมเชื่อมั่นว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยแตะได้ตลอดสม่ำเสมอนะครับเป้าหมายต่อไปคือ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ชิ้นต่อวันนะ ซึ่งมันจะเท่ากับเกินสามร้อยล้านต่อปีนะครับ แล้วผมมุ่งหวังว่าสามร้อยถึงห้าร้อยเนี่ยภายในสามปีเนี่ยจะให้มันถึง เป้าหมายระยะไกลเลยเมื่อเมื่อสมบูรณ์เลยนี่นะครับจากสองโรงงานนี้เสร็จเนี่ยถ้ามันเดินต่อไปได้ในปีหน้าหลังจากโควิดเบาบางลงไป ผมจะพิจารณาวางแผนลงทุนต่ออีกสามโรงงานเล็กๆนี้ mini factory หรือโรงละ หนึ่งพัน ตารางเมตรก็จะเรียกผมยังเรียกเป็น mini factory แต่ หนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ยสมบูรณ์ด้วยตัวของมันเอง จะผลิตเรื่อง ready to eat โดยการเอาวัตถุดิบ ที่เรามีอยู่หรือวัตถุดิบที่ในประเทศเรามีหรือวัตถุดิบที่นำนำเข้ามาผสมผสานได้เนี่ยจะขยายวงไปเลยไปกว่านั้นจากเกษตรก็จะขยับเป็นเรื่องอื่นไป เพราะว่าไอ้โรงเรือนผลิตที่ว่านี้มันต้องมี จี เอ็ม พี จี เอ พี อะไรทั้งหลายถูกต้อง จะมาทำเป็นเรื่องสารสกัดในเรื่องของน้ำมันของงาก็ได้ นะครับพืชอื่นๆก็ได้ในส่วนนี้พูดถึงเรื่องของ ผลต่อเนื่องจากต้นน้ำของกัญชงก็สามารถที่ไปทำงานธุรกิจทางด้านกลางน้ำได้ในส่วนนี้ก็จะพิจารณาต่อไปในปีหน้าครับ เราชัดเจนว่าเราอยู่ในปัจจัยสี่ แล้วเรายิ่งเห็นชัดว่าจากโควิดเนี่ยความเป็นอาหารของเราเนี่ยโดดเด่นเป็นความสำคัญขึ้นมา แล้วเลยจากนั้นไปเราต้องการให้เขามองเราคืออะไรเป็นผู้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จนสุดท้ายนะครับ เราจาก เอ็ม เอ ไอ เรากำลังพยายามติดเรากำลังยื่นไปสู่เซ็ต อยู่ระหว่างการขอเข้าไปสู่เซ็ต เราเข้าสู่เซ็ตอยากจะบอกเราจะเป็นผู้นำทางด้านอาหาร ทางด้านสุขภาพ แล้วก็ความสะดวกสบายแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการผลิต ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ในระดับผู้นำขององค์กรและผู้นำของธุรกิจนั้นเลยนะครับ
ด้วยการปรับโมเดลไปสู่การผลิตอาหารพร้อมทานมากขึ้น กูรูทั้งสองท่านประจำรายการของเราจะประเมินมูลค่าหุ้นของซันสวิตอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ก็เราอยากลงทุนแล้วนี่น่ะ
ฉันว่าแกนะ น่าจะเหมาะกับกองทุนรวมมากกว่า มันคือการที่เอาเงินมารวมกัน แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเอาเงินไปลงทุนต่อ
แล้วไงอ่ะ มันดีกว่าการที่เราเลือกซื้อหุ้นเองตรงไหน
เพราะว่าจะมีผู้จัดการกองทุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญน่ะช่วยเลือกการลงทุนให้เรา
โอ้ยรอดอะ
กลับเข้ามาช่วงนี้คุณผู้ชมคะเรามาวิเคราะห์ business model ของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนนะคะแล้วมีการปรับโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่อง Product เขามากขึ้นนะคะนอกจากว่าจะเป็นข้าวโพดหวานแล้วก็ยังเข้าไปทำในเเกี่ยวกับพืชเกษตรอื่นๆด้วยนะคะก็รวมไปถึงเขาขายปลีกมากขึ้นค่ะที่มีการผลิตแล้วก็นำเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะในการปรับโครงสร้างของเขาทั้ง Channel ในการจัดจำหน่ายรวมไปถึง Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะจะส่งผลอย่างไรกับโมเดลธุรกิจของเขานะคะวันนี้ค่ะสองท่านพร้อมอยู่แล้วค่ะกูรูประจำรายการของเรานะคะดรนิเวศเหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตนะคะคุณวิสิตขามารอบนี้จริงๆเราก็เคยวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของซันสวีทไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่เห็นสัดส่วนในการที่เขาปรับโครงสร้างไปอย่างชัดเจนนะคะตอนนี้เขาเริ่มปรับแล้วนะคะไปสู่เรื่องอาหารที่พร้อมทานมากขึ้นทั้งช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็ในเรื่องของ product ที่มีหลากหลายมากขึ้นคุณวิสิตมองโมเดลธุรกิจของเขาที่เขาปรับใหม่ยังไงบ้างคะ
ถ้าวิเคราะห์ซันสวีทเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือว่าต้องวิเคราะห์ business model นะครับว่าบริษัทเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองนะครับจาก commodity อาหารที่เป็น commodity นะครับอาหารที่เป็นวัฏจักร นะครับไปสู่พวก nutrition ได้หรือไม่นะครับก็คือ nutrition หมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับว่าพร้อมทานนะครับอาหารเรื่องเกี่ยวกับตัว อาหารกลุ่มสุขภาพได้หรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังดูอยู่นะครับว่าถ้าเรตติ้งจะเพิ่มขึ้นนะครับหรือการปรับกำไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจาก commodity ให้ได้นะครับขึ้นไปอาหารพวกคือมีอยู่กลุ่มพวก food พวก nutrition นะครับหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ สิ่งที่วิเคราะห์ซันสวีทเนี่ย นอกจาก business model นะครับนอกจากสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจะต้องวิเคราะห์เรื่องต้นทุนนะครับเพราะว่า ต้นทุนข้าวโพดเนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ cost of goods sold ต้นทุนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยภัยแล้งเนี่ยต่างๆเนี่ยจะมีผลต่อราคาข้าวโพดนะครับแต่บังเอิญเนี่ยปีนี้หน้าน้ำมาเร็วนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเข้าใจว่าผลผลิตข้าวโพดเริ่มดีขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของตัว วิเคราะห์ซันสวีทเนี่ยนอกจาก business model นะครับต้องวิเคราะห์วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับกำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธิที่บริษัททำครับ ตอนนี้เนี่ย ส่วนสัดส่วนที่การส่งออกเนี่ยส่งออกนี่คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ส่งออกเนี่ยเป็นข้าวโพดกระป๋องเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เป็นข้าวโพดพร้อมทานเนี่ยนะครับอยู่สัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวโพดแช่แข็งเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตนะครับว่าสัดส่วนพร้อมทานต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยบริษัทต้องเพิ่มนะครับสินค้าที่พร้อมทานนะครับสินค้าเพื่อสุขภาพต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะหลบออกจาก cycle ของ commodity ให้ได้ครับ
อืมต้องให้ได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะของรายได้รวม
ผมมอง ผมมอง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ
ก็คือผมก็จะว่าอยู่ในแผน long term ของบริษัทนะครับในการเพิ่มมูลค่าของทางข้าวโพดเข้ามาครับ
ค่ะทีนี้ปัจจุบันเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะอาหารพร้อมทาน
อาหารพร้อมทานอยู่มาสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับแต่สัดส่วนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือบริษัทเริ่มที่เปลี่ยนจาก commodity นะครับมาสู่กระบวนการของ nutrition นะครับมากระบวนการเรื่องเกี่ยวกับเป็นอาหารพร้อมทานมากขึ้นจะสังเกตนะครับว่าในอดีตสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ดีเนี่ยนะครับปีที่ราคาข้าวโพด ต้นทุนถูกเนี่ยนะครับบริษัทก็จะมีกำไรขั้นต้นค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับการเพิ่มมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะเป็นอันนึงที่จะมี ผลดีต่อกำไรขั้นต้นนะครับซึ่งกำไรขั้นต้นเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องผลดีของอัตรากำไรสุทธินะครับเพราะปีที่ไม่ดีเนี่ยนะครับอัตรากำไรสุทธิอาจจะติดลบนะครับแต่ปีที่ดีเนี่ยอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอาจจะถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าบริษัทสามารถเพิ่มนะครับมูลค่าเพิ่มของสินค้าได้นะครับเปลี่ยนเป็น nutrition มากขึ้นนะครับอัตรากำไรสุทธิก็อาจจะมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
จะช่วยลดความผันผวนให้กับธุรกิจเขาด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ภาษาการเงินนะครับเรียกว่าเป็นการลด operating leverage นะครับก็คือว่าเป็นการลดเรื่องเกี่ยวกับ ความพึ่งพิงนะครับพวก commodity ต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยคือบริษัทเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้าเขาครับ
อืมค่ะอาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์มองไงคะกับเรื่อง business model ใหม่ของเขาที่เขาปรับนะคะที่คุณวิสิตวิเคราะห์ให้เราฟังนะคะทั้ง Channel ก็ปรับด้วยแล้วก็ในตัวของ Product ก็มีการปรับด้วย
อ่าโอเคความพยายามของบริษัทก็ดีคือไปเพิ่ม ready to eat ซึ่ง margin อาจจะดีขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีเนี่ยมัน มันไม่เปลี่ยนภาพบริษัทบริษัทนะฮะ บริษัทนี่จริงๆตอนหลังที่ดีขึ้นมาเนี่ยก็เป็นยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะ เพราะผมดูย้อนหลังไปหลายปีเนี่ย ปีหกสิบเนี่ย เขามียอดขายพันหกร้อยกว่า พอปีหกหนึ่งก็เป็นพันแปดร้อยกว่าอ่ากระโดดขึ้นมาสักสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยๆปีหกสองขึ้นมาเป็นพันเก้าร้อยอันนี้ขึ้นน้อยหน่อยนะปีที่ปีปีหกสอง แต่ปีหกสามเนี่ย ตั้งที่เกิดโควิดเนี่ยกลับขึ้นเยอะนะครับจากพันเก้าเป็นสองพันหก และผมว่าปีนี้ก็คงประมาณนี้แหละแต่ผมให้เลยว่า ต่อให้บริษัท เติบโตมากเลยนะ ให้สัก เอ่อเป็นสามพันนะนะฮะโตดีมาก แต่ว่าผมว่าปีสามสามพันเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นปีหน้า แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราบอกว่าปีบริษัทเนี่ยในระยะ foreseeable เนี่ยในระยะไม่ยไม่ยาวไกลเนี่ย มียอดขายประมาณ สามพัน ล้าน เพราะฉะนั้นจริงๆบริษัทเนี่ยผมดูดูว่า กำไรปีละประมาณจากยอดขาย สามพัน ล้าน มาจิ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อปีเนี่ย ถามว่า valuation ควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็เอายี่สิบเท่า พี อี ยี่สิบเท่าซึ่งก็ใช้ได้นะ นาทีนี้ก็พอทนนะไม่ได้ถูกไม่ได้แพง นะเพราะว่าจริงๆบริษัทโครงสร้างการเงินก็ดีนะฮะ ไม่มีหนี้สินอะไรนะก็สามารถจ่ายปันผลได้ดีแล้วก็คิดว่ามันก็ต้องลงทุนอะไรนะธุรกิจพวกนี้มันก็ต้องลงทุนอะไรนะ ก็ Market Cap ตัวนี้ก็ สามพัน นิดๆ สามพัน กว่าล้านนะซึ่งโตมาเยอะเลยปีที่แล้วยังพันกว่าล้านปีนี้ สามพัน ล้าน ก็ พี อี ยี่สิบนะผมก็ดูดูว่าโอเคนะ น่าจะมั่นคงในระดับหนึ่ง ก็โอเคก็ reasonable อ่ะนะโตก็โตคงจะโตช้าๆเพราะว่านี่คือธุรกิจ old economy รุ่นเก่าที่คนไม่ได้บริโภคอะไรมากขึ้นหรอก แล้วจะไปแย่งตลาดอะไรต่างๆก็ไม่ง่ายอ่ะทุกคนก็ทำเหมือนกันหมดอ่ะนะแล้วจริงๆผมว่าบริษัท อาหารรุ่นใหม่ทั้งหลายเนี่ยหมายความว่าที่ทันสมัยหน่อยอ่ะ ทุกบริษัทต้องพยายามนะพยายามที่จะทำเป็น ready to eat อะไรต่างๆเพิ่ม value ให้กับ product นะตอนหลังๆเนี่ยราคาหุ้นปีที่แล้วจากปีเนี้ยขึ้นไปมโหฬารเลยนะ หลายสิบเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์จาก market cap พันกว่า ล้านกลายเป็นสามพันกว่าล้านเนี่ยนะ ขึ้นมาแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ ก็อันนั้นสะท้อนภาพว่ากำไรรายได้และกำไรของบริษัทเนี่ย ช่วงปีที่แล้วเนี่ยกระโดด
ค่ะ ค่ะขอขอมาที่ คุณวิสิตนะคะคุณวิสิตค่ะแล้วอย่างนี้เราจะประเมินมูลค่ายังไงดีคะเพราะว่าในมุมที่เป็นอาหารพร้อมทานอย่างเงี้ยค่ะก็สัดส่วนยังไม่ถึงแตะที่คุณวิสิตจะประเมินมูลค่าหุ้นคือประมาณรอดูถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วงี้เราเวลาที่เราจะประเมินราคาหุ้นของซันสวีทนี่เราจะ ยึดจากโมเดลอะไรดีคะยึดจากจุดแข็งอะไรคะ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าต้องดูจากธุรกิจปัจจุบันนะครับก็คือยอดขายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการส่งออกอยู่นะครับบริษัทเนี่ยพยายามที่จะทำเป็น
ค่ะ
ready ready to eat เนี่ยพร้อมทานเนี่ยนะครับสัดส่วนนั้นต้องเพิ่มขึ้นมามากพอนะครับ
ค่ะ
ถึงจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถถูก related พี อี นะครับไปอยู่ในเรื่องของ food ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยบริษัทจะต้องพิสูจน์ให้เห็นเรื่องของการเรียกว่าการรักษาระดับกำไรขั้นต้นนะครับแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยที่ระดับ มากประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมามองกันนะว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ยเริ่มที่จะมี value added เพิ่มขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการประเมินมูลค่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูจากปัจจุบันเนี่ยนะครับต้อง based on นะครับ ธุรกิจปัจจุบัน นะครับว่า พี อี เท่าไหร่ Price per book เท่าไหร่ อาร์ โอ อี เท่าไหร่นะครับ ตัวของแพลตฟอร์มใหม่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย บริษัทอาจต้องใช้เวลาพิสูจน์ในปีนี้และปีหน้านะครับเพื่อดูการรักษาระดับ margin นะครับเพื่อดูการรักษาที่ว่าบริษัทสามารถเปลี่ยนยกระดับตัวเองเนี่ยมาสู่เรื่องของตัวสิ่งที่ว่าเป็น nutrition นะครับหรืออาหารเพื่อสุขภาพได้หรือไม่นะครับฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย พี อี บริษัทเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เท่านะครับราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ย Price per book เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ อาร์ โอ อี เนี่ย Price per book ของเขาประมาณ สี่จุดแปด เท่านะครับ อาร์ โอ อี ประมาณแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับณตรงนี้เนี่ย ถือว่า fairly value นะครับในเรื่องของ commodity นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ นักวิเคราะห์ก็ก็ก็จะดูนะครับว่าอนาคตบริษัทสามารถที่ยกระดับตัวเองจาก commodity นะครับจากสินค้าที่เป็น cycle cyclical เนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่ระดับ nutrition แล้วก็สามารถที่จะมี พี อี ที่ถูก related ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูครับ
อืมค่ะณราคาปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นราคา fair price ไหมคะหรือว่ามี upside ได้อีกคะคุณวิสิต
นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าดูจากเรื่อง commodity ต่างๆเนี่ยนะครับเรื่อง cycle ของข้าวโพดเนี่ยนะครับก็ถือว่าบริษัททำได้ดีนะครับเมื่อในปีนี้ในในปีที่แล้วนะครับฉะนั้นนะผมให้ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นราคายุติธรรมครับ
ค่ะคุณคุณวิสิตมองว่าเป็นหุ้นประเภทไหนคะ
ผมคิดว่าเป็นหุ้นของ cyclical นะครับที่จะพยายามขึ้นไปเป็น
ค่ะ
value added เป็นเรื่องของอาหารมากขึ้นนะครับ จะเห็นนะครับว่าในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยนะครับเมื่อก่อนแล้วก็มี บริษัทประเภทนี้เหมือนกันนะครับที่เป็น cyclical นะครับจนกระทั่งสามารถยกระดับตัวเองนะครับไปเป็น value added เพิ่มขึ้นนะครับทางด้านอาหารนะครับเพื่อลดความผันผวนทางด้านอัตรากำไรขั้นต้น เพื่อลดความผันผวนและอัตรากำไรสุทธินะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า business model เนี่ยนะครับของบริษัทมาถูกทางนะครับเพียงแต่อาจจะใช้เวลานะครับมาในการที่จะยกระดับตัวเองขึ้นไปครับ
ค่ะ อืมเอาละค่ะอาจารย์นิเวศค่ะและอาจารย์ถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนกับเขาโดยที่เขาก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจไปบ้างแล้วนะคะอย่างนี้อาจารย์ให้คำแนะนำยังไงคะ
จริงๆเนี่ยสำหรับผมเขาก็พยายามเป็นนิช ในผลิตภัณฑ์เล็กๆบางตัวเกษตรเล็กๆก็คือข้าวโพดในลักษณะนี้ก็ยังเป็น บริษัท เกษตรกรรม จะมาผลิตภัณฑ์ฟาร์มที่ที่เป็นนิชหน่อยๆนะข้อดีคือบริษัท แทบจะไม่มีหนี้เลยนะกำไรเท่าไหร่ก็จ่ายปันผลได้จะลงทุนทำอะไรก็ไม่ต้องลงทุนเยอะความเสี่ยงก็ในด้านนั้นก็ไม่เยอะก็ไปได้เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะก็ถือเป็นการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนนะคะซึ่งทั้งสองท่านก็เห็นตรงกันนะคะว่าบริษัทนั้นได้มีความพยายามที่จะหาช่องทางในเรื่องของการเติบโตนะคะทั้งรายได้แล้วก็กำไรก็คือการปรับ business model ของเขานะคะไปสู่ช่องทางใหม่ๆมากขึ้นก็คือไปขายที่เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็ product ใหม่ก็คือมี product ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทั้งสองท่านก็บอกว่าต้องให้กาลเวลาเป็นผู้พิสูจน์นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้สัดส่วนของเขาเนี่ยในในส่วนที่เขาขยายไปใหม่เนี่ยมันก็เพิ่งจะประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะต้องรอไปจนถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณวิสิตบอกนะคะตรงนั้นอาจจะมีการประเมินมูลค่าหุ้นใหม่นะคะสำหรับบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโตได้นะคะทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะรายการเราก็จะช่วยวิเคราะห์ Business Model ให้นะคะว่ามีบริษัทไหนบ้างที่มีโมเดลหรือว่าจุดแข็งที่แข็งแกร่งในการที่เขาจะสร้างการเติบโตได้ก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถเลือกลงทุนในกิจการที่มีคุณภาพได้วันนี้ดิฉันนวรัตน์จรุนบพิมพ์ลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อเขาและเธอได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
ผมกลับมาแล้วประเทศไทย
คุณรู้จักฉันเหรอ เธอหรือเขา ใครกันแน่ที่เปลี่ยนไป
แม่ฉันคงบอกนายว่าให้นายมาอยู่ได้ตามสบาย ฉันไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเจอกันอีก จบนะ
แล้วใครคือตัวจริง